ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพัน ตอน หลวงปู่สวงให้โชคถูกหวยสิบสองล้าน เมื่อใดที่ต้องการจะกราบสักการะหลวงปู่สวง ผมคิดว่าทุกคน ต้องนึกถึงวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถานที่พำนักของสรีระสังขารหลวงปู่สวง นักบุญแห่งดินแดนอีสานใต้ ที่เป็นพระผู้บำเพ็ญเพียรตามเขตชายแดนไทยกัมพูชา ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก จนกลายมาเป็นที่รักและศรัทธาของผู้คนทั่วไป จนผู้คนต่างพากันเรียกหลวงปู่สวงว่า เทวดาเดินดิน ซึ่งภายหลังที่หลวงปู่ละสังขาร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไปแล้วนั้น สรีระสังขารของหลวงปู่ก็ไม่เน่าเปื่อย บรรดาลูกศิษย์ก็ได้นำสรีระสังขารของหลวงปู่ ไปบรรจุเอาไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาและนักท่องเที่ยว ได้มากราบไหว้ขอพรกัน และลอดใต้โลงแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ผู้ที่มีจิตศรัทธามากมายที่ได้มากราบไหว้สักการะสรีระหลวงปู่สวงแล้ว เมื่อได้กลับไปบ้านไม่นานก็ได้รับโชคลาภ ตามที่ได้ขอหลวงปู่เอาไว้ ดังเช่น หญิงสาวชาวสุรินทร์ท่านนี้มีชื่อว่านางทัน อายุห้าสิบสองปี ชาวบ้านน้อยชนประทาน ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ด้วยความศรัทธาและเลื่อมใสในองค์หลวงปู่สวงมานานแล้ว ทำให้เธอพร้อมญาติพี่น้อง ได้เดินทางมากราบนมัสการขอพรจากหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ โดยเธอได้อธิษฐานขอพร ต่อหน้าสรีระสังขารหลวงปู่สวงว่า ขอให้เธอมีเงินเพื่อจะได้ทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ ที่ท่านได้ล่วงลับไปหลายปีแล้ว ซึ่งตอนนี้ เธอยังไม่ได้ทำบุญเพื่อตอบแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่เลย เพราะว่าเธอยังไม่มีเงิน หากมีเงิน จะได้ทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ และถวายบูชาคุณหลวงปู่สวงด้วย หลังจากกราบขอพรหลวงปู่สวงเสร็จแล้ว ก็ได้เดินทางกลับบ้าน พอตกช่วงกลางคืน เธอเข้านอน กำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับ ก็ได้ยินเสียงผู้ชายมาบอกข้างหูว่า สองแปดหก สองแปดหก ได้ยินอยู่สองครั้ง เธอจำได้อย่างแม่นยำ และได้นอนหลับไป พอรุ่งเช้าวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอก็ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ลงท้ายด้วย สองแปดหก หาอยู่นานจนได้เลขชุดสองใบ คือสลากเลขที่ แปดเจ็ดสาม สองแปดหก พอช่วงเย็น เธอก็ได้มานั่งลุ้นการออกรางวัลของกองสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งผลออกรางวัลปรากฏว่า เลขรางวัลที่หนึ่ง ออกหมายเลข แปดเจ็ดสาม สองแปดหก ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เธอซื้อเอาไว้พอดี คือเลข แปดเจ็ดสาม สองแปดหก พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบ ได้รับเงินรางวัลจำนวนสิบสองล้านบาท ทำให้เธอดีใจมาก แต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ เพราะว่าเธออยู่กับหลานสองคน เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย จึงได้ปิดเรื่องนี้ไว้ก่อน หลังจากนั้นผ่านไปได้สี่วัน เธอจึงได้โทรศัพท์ไปบอกลูกชายที่อยู่กรุงเทพ ให้ทราบว่า ตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง จากนั้น ลูกชายได้กลับมาบ้าน และได้ให้ลูกพาไปแจ้งความ และลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน ที่อำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นก็พากันเดินทางไปขึ้นเงินที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลที่กรุงเทพ เมื่อขึ้นเงินได้เรียบร้อยแล้ว เธอและครอบครัว ได้พากันเดินทางมาที่วัดไพรพัฒนา เพื่อกราบขอพรหลวงปู่สวง ทำบุญแก้บน ถวายเงินบูชาคุณหลวงปู่สวง ตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ และตั้งใจจะให้หลานชายบวชถวายหลวงปู่สวงในครั้งนี้ด้วย พร้อมทั้งได้ถวายเงิน เพื่อร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างมหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งขณะนี้หลวงพ่อพุฒวยโม ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ กำลังร่วมกันดำเนินการก่อสร้าง และยังขาดปัจจัยในการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก นอกจากนางทันแล้ว ยังมีอีกท่านหนึ่งนามว่าคุณสุนิสา อายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวศรีสะเกษ เธอเล่าว่า เมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอและครอบครัวเดินทางไปวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไปกราบสักการะ แล้วลอดใต้สรีระสังขารของหลวงปู่สวง เพื่อขอพรในวันส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อไปถึงที่วัดไพร ปรากฏว่า บริเวณมณฑป ซึ่งเป็นที่ตั้งสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สวงนั้น คนมามาก ชนิดที่เรียกได้ว่า แน่นแบบมืดฟ้ามัวดินเลย ทำให้เธอและครอบครัว ไม่สามารถที่จะขึ้นไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่สวงได้ เธอจึงได้นั่งลงที่บริเวณบันไดของมณฑป และพนมมือขึ้นอธิษฐานขอพรจากหลวงปู่สวง ให้เธอมีโชค ในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้น เธอและครอบครัวก็พากันไปนั่งรถเที่ยวชมตลาดบายตึกเจีย และเลือกซื้อสินค้าโอท็อปที่ตลาด เพื่อนำกลับไปเป็นของฝากญาติพี่น้อง และเพื่อนร่วมงานของตนที่จังหวัดชลบุรี และที่ตลาดนี้เอง เธอก็ได้หาซื้อลอตเตอรี่จำนวนห้าใบ จากพ่อค้าแม่ค้ารายละหนึ่งใบ และเธอต้องการจะซื้อเลขทะเบียนรถของเธอคือ สองแปดสี่หนึ่ง ปรากฏว่า มีลอตเตอรี่เหลือแค่ใบเดียวเองที่เป็นเลขท้ายสี่หนึ่ง เธอจึงซื้อเอาไว้ จากนั้น เธอได้นำลอตเตอรี่ที่ซื้อมา ไปแจกญาติพี่น้องคนละใบ และเหลือเก็บเอาไว้เองแค่หนึ่งใบ และใบสุดท้ายที่เหลืออยู่ที่เธอเก็บเอาไว้ก็คือใบที่ลงท้ายด้วยเลขสี่หนึ่ง จนช่วงบ่ายของวันที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออก ปรากฏว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่ง จำนวนเงินหกล้านบาท ทำให้เธอดีใจมาก จึงพากันไปแจ้งความที่สภ.กันทรารมไว้เป็นหลักฐาน เมื่อเธอนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลเรียบร้อยแล้ว เธอได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญให้กับหลวงปู่สวง แบ่งให้กับพ่อแม่ ส่วนที่เหลือเธอก็เก็บเอาไว้สำหรับเป็นทุนค้าขายต่อไป หลวงพ่อพุฒวยโม ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนากล่าวว่า มีศิษยานุศิษย์และก็พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ที่พากันมากราบขอพรขอโชคจากหลวงปู่สวง และเมื่อกลับไปบ้าน ก็จะโชคดีได้รับพรตามที่ขอเอาไว้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทั้งรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลต่างๆจำนวนมาก แต่ว่าผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนมาก จะไม่เปิดเผยตนเองออกมา แต่ว่าจะพากันนำครอบครัวญาติพี่น้องมาแก้บนกับหลวงปู่สวง ที่ได้ให้โชคตามที่ขอพรเอาไว้เป็นจำนวนมากทุกวัน แม้ว่าหลวงปู่สวง ท่านจะได้ละสังขารไปแล้ว แต่ความเมตตาที่มีต่อลูกหลานของหลวงปู่ มิเคยหยุดเลย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ